Apple เนี่ยเขาดีมากนะครับ เขาทำให้ผมแบบเป็นคนประหยัดอะไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฟุ้งเฟ้ออะไร ก็คือเมื่อวานอะ ผมตั้งใจเลยนะ ที่จะไปซื้อ iPhone16 Pro Max คือผมอะมี 14 Pro Max อยู่ มันก็ 2 ปีแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะ โทรศัพท์อะเดี๋ยวนี้นะ 4-5 ปีขึ้นไปคุณค่อยเปลี่ยนก็ได้ คือมันเป็นนิสัยไม่ดีของผมเองอะคือมันเป็นอารมณ์ที่แบบ เฮ้ย เราอยากได้ของใหม่ เราอยาก แกะกล่อง อยากได้ความสุขจากตรงนั้นอะ แล้วมันแบบมันเปลืองเงินโดยใช่เหตุใช่ไหม แต่ผมก็อยากได้ไง ผมก็เลยกำเงินเลยนะ ที่จะไปซื้อ ทีนี้ก่อนจะไปใช่ป่ะ ก่อนหน้านี้ผมก็เห็นอินฟูอ่ะ หลายคนมากเลยนะ ที่แบบออกมาเหน็บออกมาว่าแบบ เอ้ย มันโหมันไม่ดีไม่มีอะไรใหม่แบบไม่ว้าวแบบล้าหลังชาวบ้านอ่ะ คือพูดตรงๆอ่ะผมแอบหมั่นไส้เล็กๆนะ คือผมเป็นสาวกของสตีฟ จ็อบส์ เป็นสาวก Apple แต่ว่าในเวอร์ชันของสตีฟ จ็อบส์นะ ไม่ใช่เวอร์ชันทิมครุกปัจจุบันที่แบบ เน้นเรื่องยอด เน้นค้าขาย เน้นเอาใจ คนถือหุ้นอะนะ ผมก็เพราะฉะนั้นผมเวลาแบบมีใครมาว่าใช่ป่ะ ผมแอบหมั่นไส้นะ เพราะว่าผมก็ยังเป็นสาวกสตีฟ จ็อบส์อยู่ ทีเนี้ยอ่ะพูดถึงอินฟูก่อน อินฟูอ่ะมันจะมี 2 กลุ่ม เวลาเขามารีวิว iPhone ใช่ป่ะ มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบได้ไปงานเปิดตัวที่อเมริกาหรือได้แบบ สิทธิพิเศษอะไรบางอย่าง แต่มันจะมีอินฟูอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้สิทธิ์พวกนี้ แล้วก็ปกติแล้วว่าทาง Apple น่ะเขาจะไม่มาจ้างพวกอินฟูรีวิว เพราะฉะนั้นส่วนมากอินฟูอ่ะเขาจะไม่ได้เงินจาก Apple ถูกไหมครับ ไม่เหมือนค่ายอื่น ไม่ว่าจะเป็นค่ายเกาหลีค่ายจีนเนี่ย มันจะมีเอเจนซี่เลยนะครับ แล้วก็มาจ้างอินฟู แล้วก็คุณสังเกตดีเวลาคลิปเปิดตัวอะไรมันจะมีแบบ message เดียวๆกัน ซึ่งผมก็เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นอินฟูกลุ่มที่ได้ งานจาก แบรนด์อื่นอ่ะเขาก็ต้องว่า Apple เยอะอยู่แล้ว ผมเข้าใจมันเป็นหลักธรรมชาติแหละ ใครดีกับเราเราก็อยากดีกับเขาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แบบ ก่อนไปช็อปผมก็แบบ เฮ้ย มันถูกโจมตีมากไปเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เมื่อวานอ่ะ ผมไปช็อปใช่ป่ะ ผมเห็นของจริงปุ๊บ ผมแบบงงอ่ะ คือผมก็ลอง test กล้องใช่ไหม เอากล้อง 16 ตัวใหม่อ่ะ มา test กับกล้องผมเวอร์ชัน14 อ่ะ คือผมแยกไม่ออกเลย คือสีมันเปลี่ยนนิดนึงนะ แต่มันบอกไม่ได้จริงๆว่าอะไรดีกว่า และเขาก็มาบอกว่า 16 Pro Max ตัวใหม่อ่ะ จอใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ ผมฟังแล้วแบบใหญ่ขึ้นแบบ โอ้โห the biggest iPhone ever อะไรอย่างเงี้ยแบบ เป็นจอ iPhone ที่ใหญ่ที่สุดในทำมามัน พอไปดูปุ๊บแบบคือผมงงอะ แล้วคนที่อยู่ในแถวอะคือทุกคนงงเหมือนผมเลยเวลาไปเห็นปุ๊บ เฮ้ย อันไหนที่มันใหญ่กว่า คือ คือมันใหญ่กว่าแบบแทบไม่รู้สึกอะ แล้วคุณคิดดูนะ อะไรที่มันใหม่ปีนี้มันมีปุ่มกดโทรศัพท์เพิ่มใช่ปะคือมันจำเป็นเหรอ เราก็กดจากหน้าจออยู่แล้วว่ามันชินไปแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย แล้วผมพยายามหาข้ออ้างให้ตัวเองใช่ไหมครับไอ้ระบบ AI อะ ระบบ AI อะเอาจริงๆอะคุณอะ โหลดแอปมาก็ได้เป็นแอปอื่นที่ไม่ต้องของ Apple อะแต่ผมหาข้ออ้างให้ตัวเองไงเฮ้ยมันมี AI ว่ะปรากฏว่า AI ภาษาไทยก็ไม่รองรับ แล้วมันจะไปใช้อะไรอ่ะ ปีหน้าก็ยังไม่บอกเลยว่าจะมีหรือเปล่าแล้วจะซื้อทำไมแล้วความรู้สึกผมคือว่า2 ปีอ่ะจาก14มา16อ่ะ เขาเป็นบริษัทเทคโนโลยีแบบ อันดับหนึ่งของโลกแต่คุณไม่สามารถทำอะไรไหมผมรู้สึก ได้เลยเหรอว่าแบบ เฮ้ยเออฉันอยากเปลี่ยนอ่ะ คือมันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะจับดูหน้าตาแม่งเหมือนเดิมเป๊ะสีที่แบบโอ้โหแบบผมเห็นแบบ บางทีแบบคนรีวิวว่าดีอะไรเงี้ยแบบ คือมันธรรมดามากกลายเป็นแบบเหมือนถ้าผมซื้อไปอ่ะ ผมดูโง่อ่ะ คือผมไม่อยากดูโง่อ่ะ ผมก็เลยแบบ กำเงินกลับบ้านคือ <laughs> สิ่งอยากจะบอกคือว่าแบบ เออมันก็ดีเหมือนกันนะมันสอนเราอ่ะให้เรารู้จักพอเพียงนะครับเพราะฉะนั้น Apple 16 Pro Max Bye.